It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night.
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้จะไปไหนครับเสียโป้ยครับ
วันนี้ก็จะออกทริป
โอ้เอาเสียบอลไปเชือดนะครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดมากครับ
เสียพรน้ำโสม
โอ้ครับผม
ก็จะไปสอนวิชาการขับรถเทคนิค
โอ้ครับผมโอ้สุดยอดครับผม
Without you, I know that something special made me think about you, about you.
สวัสดีครับไปไหนครับผม
ครับ
ไปไหนครับ
ไป เที่ยวชมเขาครับแถวด่านผงครับด่านผง
โอ้เสียโป้ยว่าจะเอาเสียบอลกับเสีย พรไปเชือดครับวันนี้
ครับ
โอ้ยอด
ไม่รู้ใครจะเชือดใครนะครับดูก่อนครับ
<laughs> ครับผมโอ้โห
R300, Marshall Summit.
สวัสดีครับทริปใหญ่ทริปพิเศษนะครับ วันนี้ทริป เสียแจ็คเมียนายมาเกอบ้านครับวันนี้โอ้สวัสดีครับเสียบอลครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้สายโหดเดินทางมาจากสมุทรสาครนะครับวันนี้
เดี๋ยวจะซ้อมท่าล้มให้ดูครับ
ที่มาสอนมวยมาสอนทักษะไว้นะครับ
Grab a towel, but they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust me, ain't no amateur.
หนึ่งนะครับวันนี้รถเสียบอลนะครับเสียบอยพังโคน2 3รถเสียโป้ยครับผม เสียยิ่งวันนี้เอา300มานะครับวันนี้ โอ้เสียเก่งครับผมวันนี้โอ้น้องใหม่ ออกทริปไม่ถ้วนครับถามแล้วครับออกกี่ทริปนับไม่ถ้วนมันบอก
Without you,
230
I know there's something really special made me think about you.
รถผมครับ
About you.
รถเสียแจ็คเบอร์ครับผมรถเสียพรครับผม นี่คือจากอำเภอน้ำโสมวันนี้จะสอนมวยเพิ่นสีสอนมวยนะครับเพิ่นว่ามื้อนี้ โอ้ไปสอนกันเนาะโอ้มีอย่างฝากถึงเสียบอลบ่ครับผมมื้อนี้
Without you,
หายาดมไปด้วยนะครับ
something special
ครับเดี๋ยวดูตอนต่อไปครับผมตัวกันที่บ้านเสียแจ็คนะครับผม ทั้งหมด9คันนะครับเสียบอยครับสวัสดีครับเสียบอยครับ โอ้ วันนี้ที่ไปใส่ครับเนี่ย เสียแจ็คเมียนายพาไปนะครับเนาะโอ้กำลังแต่งตัวครับเสียยิ่งสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมเสียเก่งครับสวัสดีครับผมเสียป้วยครับ โอ้โหพร้อมทุกคนเสียบอลครับโอ้โหพร้อมทุกคน เสียแจ็คเมียนายครับมื้อนี้สิพาหมู่ไปทางใดครับมื้อนี้
จะ
เส้นทางครับ
ขึ้นภูครับลงสวนไปทะลุไปลงสวนนะครับขึ้น ผาไอ้ด่านผงครับ
โอ้ วันนี้จะขึ้นด่านผงนะครับวันนี้ โอ้มีขึ้นด่านผงนะครับ โอ้สุดยอด เสียบอนครับผมโอ้เสียพร
บอลหนองบัวครับ
โอ้ <laughs> เสียพ่อหินอ่อนครับเสียโป้ยวาสิตาครับผม
มาไกลครับ โอ้ยพลังนมครับ
โอ้โหเสียเก่งตะลอน ขี่ครับผม โอ้แม็กนะครับผมโอ้ยังเหลืออีก เสียแจ็คเมียนายครับผมกับเสียยิ่งนะครับผม นี่ก็อยู่หน้าบ้านของเสียแจ็คครับผมกำลังจะเดินทาง1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาไป9ให้มันมา9 เสียแม็กสุวรรณีรับเบอร์ครับผม โอ้แจ็คเมียนายครับผมเก่งตะลอนขี่เสียโป้ยวสิตาเสียบอลนพลหินอ่อน กับเสียพรน้ำโสมเสียยิ่งยิ่งเจริญเสียบอนนะครับผม สมุทรสาครครับผมโอ้พร้อมแล้วครับผม9ลำ9คัน โอ้เสียบอลนอนมาครับผม วันนี้จะเป็นการโชว์ทักษะของแต่ละคนนะครับผมวันนี้ใครจะล้มได้เก็บอาการได้ดีที่สุดครับผม <laughs> ไปลุยกันครับผม โอ้สวัสดีครับไปโอ้เสียปุ้ยไปไหนมาครับผม โอ้
ไป
ยอดเยี่ยม
ยิงกระต่ายครับไปยิงกระต่าย
โอ้ยิงกระต่ายเลยครับผมสุดยอดเลยขับไวมากครับผมตามไม่ทันเลยครับจนหลง โอ้โห เสียเก่งเป็นไรครับ โอ้โหเกือบโอ้สุดยอดเลย
ไปเหยียบส้นตัวเองแล้วมันหลุดเลยกาวหลุด
ต้องเย็บ
ต้องเย็บอ่ะ
มาแล้วครับ เก่งตะล่อนขี่นะครับผม เสียพรน้ำโสมครับมาแล้วครับ2สุดยอดครับเพื่อนๆนะครับก่อนจะขึ้น เขาลูกที่ศอกครับผม อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ร้อนครับหินลอย นี่แหละครับสนุกครับ สุดยอด แรงมากร้อนครับ ไม่มีร่มเลย หินลอยครับ สุดยอดสนุกมากครับ ข้างล่างยังไม่ขึ้นมาเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โหเสียแม็กครับ แจ็คเมียนายครับ เหลือกี่คันครับ เสียโป้ยมาแล้วครับเสียโป้ย
มึงดิ ชันจริงๆ โอ้ พี่โป้ยครับ แล้วก็ที่เก่งตลอนขี่ครับ มาแล้วครับ
갑자기 내게 나타나준 너
นี่
난 아무 말도 할 수가 없었지.
นี่
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.
มันล่มน้ำหินนี่แหละหินมันบ่แน่นมันเหยียบหินกับพระลากล่มนะ
Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
เป็นข้าวม่วงนะครับ กาฬสินธุ์ทั้งบุตรเป็นสมเด็จครับผมทั้งผม
I'm going, going, going crazy.
ทั้งพุทธกสิเป็นสารคามขอนแก่นเนาะครับเนาะทั้ง
I'm going, going, going crazy.
คนใต้ครับ
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going
ถึงแล้วครับจุดพักรับประทานอาหารนะครับผม ผาด่านผง เดี๋ยวเราก็จะกลับทางเดิมครับ
어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going, going, going crazy. 내 맘을 받아준 오늘
โอ้สวัสดีครับผมได้ยังกินกันเนาะครับเนี่ย โอ้โหได้ยังกินนะครับ
ตัด พระกับ
มีปลากระป๋องครับ
เอาไว้น้ำเจ้าก้อน
โอ้เชยิ่งได้ยังกินครับผม
ปลากระป๋องครับ
ปลากระป๋องห้อยๆเขา
ตามแม่ครัว
ลืมมาเนาะครับเนาะ
มีเขาครับ
เขา
โอ้มีแต่ครับครับผม
มีแต่
เอามาอยู่บ่หลายครับ นี่แหละครับเนี่ยอยู่น้ำสมมานั่น
กับเขาครับมันกับเขาเฮา
มีแต่เขามีกับ
คนไปทางนึงเข้าไปทางนึง
สุดยอดเลย โอ้
เจ้าให้นอนล้านหินบ่เสียเมื่อคืน บ่ได้ไปนอนเฮือนน้ำบ่
ว่าได้ นอนเมาคนนะ
มีแต่กับ ที่ไหน นอนล้านหินสิ
เมื่อบอก บอกทางครับ
โอ้ยเราป้าไปนั่น แล้วบอกนี้ เราว่าเจ้าเอารถมาให้เราคันนึงโอ้ยไปถามมันได้ผมกับนอนนอนบ่เทศว่าเราบอกนะเอารถรุ่นนี้ไปก็ได้ จากคุณดิสันมาท่านเลยว่าบ่ละให้
น้ำมันคนครับ
อันให้เจ้าน่ะแก้มาอีกคันนึงมาสารไปว่าเจ้ามาแล้วมื้อเช้านี่โทรถามว่ามึงไปอยู่บ่ออกจากโมงมันถามออก9 โมง
ตอนนี้พายังก็ครับเสียบอยตอนนี้
พิชิตด่านผงครับคำม่วงนาไร่เดียวครับผม
โอ้พิชิตด่านผงโอ้โหสุดยอดครับผม โอ้เสียแขกโอ้แม็กซ์บกทงนะครับผมโอ้สุดยอดเลย ข้างหลังคือแบ็กอัพเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
ทริปแรกของเสียโป้ยครับพิชิตด่านผง้ผู้พิชิตด่านผง
โอ สุดยอดสุดยอดเลย สุดยอด
มากเสียโป้ยบอก
มียังฝากถึงคนทางใต้บ่ครับผม
ก็
ถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้ขึ้นมานะครับ เพราะว่า
<laughs> โอ้โหโอ้ได้ที่
ก็คุ้มค่ากับที่ขึ้นมาครับ
โอ้ได้ที่
เหนื่อยก็โอเค เหนื่อยนิดนึง
ขอ อนุญาตสัมผัสมือนะครับผมโอ้ได้ที่ใส่ยังหักนะครับผม
ก็แค่มีรถแล้วก็มีน้ำขวดหนึ่งก็มีใจนิดนึงก็มา
โอ้ยโอ้ยขัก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 ไปครับแต่งตัวครับ เราจะทำการเดินทางนะครับผมวันนี้ก็เสียป่วยหรือจะว่าไทยมันจะไกลบุรเขื่อนลำปาวนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้ย่างตลาดนะครับแต่งตัวครับ โหดแค่ไหนก็โหดแค่นั้นนะครับทางกลับ <laughs> ล้มกี่ครั้งก็จะล้มได้ล้มอีกครับล้มซ้ายก็จะเป็นลมนะครับ แล้วครับ เสียแจ็คครับ ไปเร่งเร็ว ไปเลย ครับอย่าโป้ยครับมาเลยอย่าพ้นคันเร่งนะ เลี้ยงอัดมาเลี้ยงอัดมา เลี้ยงอัดมาอัดมา ถอยหลังอัดขึ้น ถอยอัดมา ครับ เอาหินออกแล้วก็ตรงเลยเหรอ แจ็คสุดน้ำมันเป็นไรไปเลยสุดเลยโป้ยเป็นไรนะครับ แจ็คสุดเร็ว เอาเลยอัดเลย อัดไป ไล่สุดเลยครับ ครับผม ไป ตอนนี้เราก็ลงแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อไปครับผมเดี๋ยวมีคนรอข้างล่างครับเสียบอลรอข้างล่าง โอ้ต้องเสียปุ้ยมีอย่างฝากถึงเสียบอลคนที่รอข้างล่างบ่ครับผม
ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ถ้าไม่ไหวก็ให้แกรออยู่ต้นทางข้างล่าง
ครับผม จะเป็นท่าไว้นะครับเที่ยวหน้า
ถ้าไหวก็ข้างหน้าก็ไม่ต้องมาดีกว่าครับ
โอ้โห
ให้แกกินเหล้ารออยู่ร้าน
ข้างหน้าก็ไม่ต้องมาเพราะผมก็จะไม่มาแล้ว
ผมก็จะไม่มาแล้ว
โอ้เอานั่นเลยบอกครับผมไปเดินทางเอาอันนั้นสตาร์ทเลย สวัสดีวัดสวัสดีครับผมวันนี้จบทริปเป็นไงครับมาวันนี้โอ้ทุกรสชาติ
สบายมากครับ
ทางดีขี่สบายนะครับผมเสียบอลเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไส้แตกครับไม่ถึงเส้นชัยครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับผม สุดยอดเลย เสียบอลนะครับกำลังเก็บรถเก็บเรือนะครับตอนนี้
โอ้สบายมากครับก็
โอ้สุดยอดเลยโอ
ชิวๆครับ
้ขออนุญาตจับมือนะครับผม โอ้สุดยอดเลยเสียปุ้ยโอ้สุดยอด เสียยิ่งเลยครับมื่อนี้ ชิวๆโอ้สบายมากครับผมอ้าวเสียเก่งครับผม
ครับผม
เสียเก่งตลอนขี่ครับผม โอ้โหสุดยอดนะครับ
ออกชื่อให้ชัดๆด้วย
ครับผม <laughs> ครับผมวันนี้ครับวันนี้
ยอดครับ
โอ้ หัวหน้าพลสวรรค์มาเองมาคนเดียว อย่ายอมเห็นคนเดียวนะครับต้องหลอกเขามาอีก โอ้ต้องหลอกเขามาอีกครับต้องหลอกทีมงานมาอีกเด้ โอ้สุดยอดครับผม เวิร์บ คันที่สองโอ้สุดยอดเลยครับผมเสียยิ่งแน่นอนมากครับผมเก็บรถครับผมเก็บอย่างสบายสบายครับผม โอ้โห เทพจริงๆครับผม ครับผม โอ้โหครับผม สุดชิคครับผม